การเติมฟิลเลอร์ jawline นะมันก็จะมีการเติมอยู่ทั้งหมด2แบบนะแบบแรกคือเติมด้านข้างกระดูกนะแบบที่2คือการเติมใต้กระดูกนะเติมด้านข้างกระดูกข้อดีคือมันเติมง่ายนะคะแล้วก็เห็นขอบเห็นแนวกรอบหน้าได้ชัดเจนนะคะแต่ข้อเสียคือหน้าอาจจะดูกางออกนะคะส่วนการเติมแบบที่2ก็คือการเติมใต้กระดูกตรงนี้นะคะข้อดีคือหน้ามันจะไม่ค่อยบานใหญ่ออกไปนะคะแต่ข้อเสียคือมันฉีดยากเพราะว่ามันจะต้องซอกเข็มไปข้างใต้ ขอบกระดูกนะเราก็ค่อยวางนะจ๊ะนะแล้วทีนี้การเติม กรอบหน้านะคะการเติมฟิลเลอร์กรอบหน้ามันก็มีการเติมทั้งแบบชั้นตื้นแล้วก็การเติมแบบชิดกระดูกนะคะหมอเคยเติมทั้งสองแบบนะการเติมชิดกระดูกข้อดีคือมันเป็นการฉีดเสริมกระดูกที่แท้จริงนะคะแต่ข้อเสียคือมันใช้ยาเยอะมากนะคะข้อเสียคือมันใช้ยาเยอะมากกว่าที่จะสามารถดันเนื้อออกมาให้เห็นเป็นขอบนะจ๊ะทีนี้ วิธีนี้จะใช้ฟิลเลอร์ประมาณข้างละ2 ซีซีเลยนะบางคนก็5 ซีซีนะข้างละ2ครึ่งนะทีนี้มันก็มีวิธีประหยัดยาโดยการอาจจะไม่ต้องเติมไปถึงชิดกระดูกแต่เราเติมที่ใต้ชั้นหนังแท้นะคะนะก็คือเติมที่ชั้นไขมันชั้นบนที่มันตื้นๆหน่อยนะคะ เติมวิธีนี้ข้อดีคือมันใช้ยาน้อยนะคะใช้ยาน้อยๆแต่สามารถดันเนื้อออกมาให้เห็นกรอบหน้าได้ชัดเจนมากขึ้นนะทีนี้ หน้าเรามันจะมีกระเป๋าแก้มตรงนี้ใช่ไหม นี่กระเป๋าแก้มตรงนี้ ทีนี้เวลาเติม jawline เราจะไม่เติมตรงกระเป๋าแก้มแต่เราจะเติม ด้านหลังกระเป๋าแก้ม และด้านหน้าของกระเป๋าแก้มนะ ถ้าเรามาเติมตรงกระเป๋าแก้มกระเป๋าแก้มจะยิ่งปูดออกมาแล้วหน้าก็จะดูห้อยมากขึ้นนะจ๊ะ เข้าใจแล้วนะและเวลาฉีด jawline นะบริเวณหน้าต่อกล้ามเนื้อ masseter หรือว่ากล้ามเนื้อที่ช่วยในการเคี้ยวหรือกล้ามเนื้อกรามจะมีเส้นเลือดใหญ่แดงขึ้นมาอย่างนี้นะ ขึ้นตั้งแต่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เปิดรูเข้า ตรงเส้นเลือดตรงนี้ที่มันออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอที่ฉีด jawline คนไข้จะต้องรู้ว่ามีเส้นเลือดตรงนี้ออกมานะคะเราจะไม่เปิดรูตรงนี้แต่เราอาจจะเลื่อนมาเปิดรูแถวตรงนี้นะคะเพื่อไม่ให้โดนเส้นเลือดหรือว่าเราอาจจะเป็นการเปิดรูตรงนี้นะเพื่อจะไม่มีการโดนเส้นเลือดนะจ๊ะนะ แล้วก็ jawline บางคนให้สวยอาจจะไม่ได้ฉีดแค่แนวนี้แนวนี้อย่างเดียวแต่บางคนอาจจะต้องมีการเติม jawline ด้านหลังตรงนี้นะคะบางคนกลัวหน้าใหญ่นะเราก็จะไม่เติมแนวนี้ เราก็จะไม่เติมหน้าต่อกระดูกแต่เราจะเติมด้านหลังของกระดูกนะคะกรอบหน้าก็จะชัดแล้วหน้าก็จะไม่ดูใหญ่ขึ้นนะจ๊ะอีกอย่างหนึ่งคือใครที่หน้าอ้วนหน้าห้อยหน้าย้อยมากๆอย่าเพิ่งเติม jawline นะเพราะยาจะหายไปหมดแล้วก็จะไม่ได้ผล คนที่ฉีด jawline ได้ผลดีคือคนที่หน้า lean เหมือนหมอแบบนี้นะคะเนี่ย มีกรอบหน้าอยู่แล้วแต่กรอบหน้าอาจจะไม่ชัดมากนะแล้วหน้าก็ยกตึงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีด jawline สวยคือต้องฉีดที่ขมับฉีดหน้าแก้มเพื่อดึงขึ้นไปก่อนให้ตรงนี้มัน lean ก่อนหรือลดความอ้วนก่อนนะจากนั้นจึงค่อยเติม jawline นะถึงจะได้ผลดีใครหน้าอ้วนหน้าหย่อนยานหน้าห้อยเหมือนหูหมาแล้วอยู่ดีๆจะไปเติม jawline เลยนะคะคุณจะเสียเวลาเปล่าผลลัพธ์จะไม่ค่อยเปลี่ยนนะคะเปลืองเงินเปล่าๆเปลืองเงินเฉยๆนะคะ